เรามีคำถามที่จะมาถามพี่อัพจากแฟนคลับ
อ่า
นี่เป็นคำถามที่ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน
เมื่อกี้
เพิ่งได้มาเมื่อกี้เหมือนกันผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่ามันคือแฟนๆที่อยู่ใน ผมจะเรียกห้องส่งเรียกว่าตึกแถวแล้วกัน ในตึกแถวแห่งนี้ได้ส่งคำถามมานะฮะ คำถามถามอัพอ๋อมีคำถามภูมิด้วย
อ่า
ถามอัพก่อน รอยยิ้มมึงนี่เลยภูมิ เดี๋ยวแคบกล้องเวลามันยิ้มไม่ด้วยนะแหม อัพคุณเป็นคนดุไหม
ไม่ดุครับ
แล้วทำไมคนอื่นเขาคิดว่าคุณดุ
ไม่รู้
คุณไปเอามาจากไหน อ๋อไม่ใช่คุณใช่ไหมที่ถามผม
เอ้าพี่คิดว่าผมดุเหรอ
ผมช่วยกูด้วย เอาผมข้ามสลับไปมาถามคำถามภูมิบ้างอยากรู้ว่าแมวที่เลี้ยงได้ชื่อหรือยัง
ตอนนี้ก็ยังเรียกสลับสลับกันอยู่ครับ
มีชื่อไหนกับชื่อไหน
มีชื่อไอ้หนูกับหมูหยอง ใช่ครับ
หมูหยองมันทำไม มันก็หมูหยองอะทำไมแมวชื่อหมูหยองเอ้ย อะไรอะแล้วทำไมคุณตั้งชื่อไม่ลงตัวสักทีระหว่างไอ้หนูหรือหมูหยอง
ตอนมันเล็กๆอะครับก็จะเรียกแบบไอ้หนูตอนแรกจะเรียกตาหนูแต่ว่า
มันยังไง แต่หนู
มันน่ารักไงครับแต่พอโตมามันเริ่มแบบมันเริ่มกวนตีนแล้วก็จะเรียกว่าไอ้หนูไอ้หนูอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วหมูหยองเรียกทางไหนตอนน่ารัก
ขนมันหยิก จะเรียกหมูหยองอะไรเงี้ย
ตกลงก็คือตาหนูไอ้หนูหรือหมูหยองตอนนี้ยังไม่เคาะ
ใช่ครับจะไม่เคาะ
เดี๋ยวรอเป็นตามอารมณ์
ใช่ <laughs> อาจจะมีชื่ออีก
โอเคนะโอเคนะอยากรู้ทำไมวะ
<laughs>
อาจจะมีชื่อใหม่เพิ่มอีกก็ได้อาจจะเป็นหมูหยิกหมูยอหมูหยอย
ใช่ใช่
หมูหยอยหมูยูเอ้ย ตัดออกตัดออกตัดออก ขอโทษคุณแม่ทุกคนครับจริงๆผมเป็นคนโดยสันดาน นี่เขาชอบกันเห็นไหม ไอ้เหี้ยรายการอะไรวะเนี่ย คุณน้ำครับแฟนคลับรอมา3 ปี อยากเห็นคุณ twerk วันนี้ทำให้แฟนคลับดูได้ไหม
ไม่น่าใช่วันนี้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมทำให้ดู อย่าเลยจะเห็นอยากเห็นหมูหยอง twerk มาทำไมล่ะ ไม่เอาอะไรสาระอย่าทำอย่าทำแม่งเดี๋ยวโดนติดเหลืองคลิปอะ กลับมาที่ของคุณภูมิครับแฟนคลับอยากรู้ว่า เรื่องที่แม่คุณลากออกมาจากร้านหมูอบโอ่งเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
จริงมันหลายที่อะครับมันจำไม่ได้ผมก็แบบว่าเวลา
แม่คุณลากออกมาหลากจากหลายที่
แม่ลาออกจากหลายที่
ห้ามอะไรเงี้ยครับห้ามแบบไม่ให้กิน
เขาห้าม ไม่ให้กินหมูอบโอ่งเนี่ยเหรอ
ไม่ให้กินหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ
ทำไมอะครับ
แบบน้ำหนักขึ้น
อ๋อ
แล้วภูมิแบบอย่างกางเกงตัวหนึ่งอะภูมิเคยใส่ใช่ไหมครับภูมิมาให้แม่เย็บตะเข็บสองตะเข็บเลยเพราะว่าแบบมันหลวมแต่ล่าสุดไปใส่อะคือต้องปลดออกทั้งสองอันแล้ว แล้วก็
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
เนี่ยพี่ดูอย่างตัวเนี้ย คือภูมิจะอ้วกแล้วนะ <laughs> แน่นมาก
เอาเสื้อออกนอกเกงไว้ละ
เออเอาพอแล้วไม่ไหวแล้ว
แต่คุณเชื่อแม่ใช่ไหมพอแม่ให้ออกมาคุณก็เชื่อ
ก็นิดนึง
คุณ
แบบว่าขอกินนิดนึงได้ไหม
ดีแล้วที่คุณเชื่อแม่
ทำไมฮะ
คุณดูคนที่ไม่เชื่อแม่อย่างผม กูเปลี่ยนชุดไม่ได้มาหลายครั้งเลย ชุดเดิมแม่งแน่นไปหมดแล้วหลายคนบอกทำไมไม่กลับมาใส่ชุดดำแม่งแน่นโอเค กลับมาที่อัพครับฉากไหนที่คุณ เขิว ทำไมไม่สะกดด้วยนอนหนูทำไมสะกดด้วยลอลิง ไอ อีตาหนู ฉากไหนอัพที่คุณเขินที่สุดในซีรีส์ My Stand In ตัวนายตัวแทนครับ
คือพูดจริงๆว่าตอนเล่นอ่ะแทบไม่เขินเลย ตอนที่เป็นตัวละครไม่เขินเลยไม่เคยเขินเลย
อืม อืม
เขินตอนคัดเนี่ย
ใช่ ตอนดูด้วย
เออใช่ตอนดู
อีอันเนี้ย ใช่ครับ
ตอนดูก็เขิน
ใช่
ตอนดูผลงานนะครับ
ตอนที่ดูผลงานออกมาอะไรเงี้ย
มันยังไงมันจักจี้หรือ
ตอน
แบบ
มันจะ
ว่ามันยังไง
เอ้
กระจี้
ย
แต่ตอนเล่นมันจะแบบว่า
ตอนเล่นไม่รู้สึกเลย
ใช่ครับแค่ตัวละคร
ตกใจเหมือนกันนะ
เออ
ตกใจเหมือนกันตอนเล่นไม่รู้สึกเลยแบบว่า
อืม
มันมีซีนแบบ
อืม
เรียกว่าอะไรอะ โหดอะ ใช้คำว่าอะไรอะ
ว่าบิว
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 ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเลย
เอาโอเค
อ่ะ
เราไม่จำลองซีนนั้นแต่ว่า
โอเคไม่
โอ้จำลองไม่ได้
จำลอง
โอ้โหไม่ได้จริง
ไม่อยากรู้ว่าแล้วตอนคัดมันเป็นยังไงหมายถึงว่าถ้าจำลองตอนคัดพวกคุณสองคนแบบคุยกันอยู่กันแล้วแบบ
คัดเสร็จปุ๊บก็ อะไรปุ๊บก็
ไอกับเราด้วยกันไม่เท่าไหร่ครับแต่กับทีมงานกับทุกคนเงี้ยครับ
กับทุกอย่าง
เออเหรอ
ใช่ครับ
มันเรียกจักกระเดียม
มันจะกระเดียม
เออ
ก็คือตอนมันมีฉากหนึ่งที่รู้สึกว่าเดินออกไปอ่ะแล้วแบบ
อืม
ไม่ค่อยกล้าสบตาใครเท่าไหร่ทิ้งเวลาสักนิดนึง
เดินก้มหน้าออกจากซีน
เดินก้มหน้าไปหาน้ำกินแล้วค่อยแบบอ่ะสักพักนึงแล้วค่อยอ่ะกลับขึ้นมา
แล้วค่อยแบบ
โอเคกลับไปที่ภูมิครับทำไมคุณถึงไม่ชอบทำท่าหนวดแมว
มันไม่ได้ครับมันรู้สึกว่า
อัพท่าหนวดแมวมันคือไง
เออแบบอย่างงี้
อย่างนี้
ใช่
คุณทำได้ผมทำได้
ใช่ครับ
ใช่
คุณทำได้ไหม ไม่ได้ไม่ชอบ
รู้สึกแบบว่ามันแปลกๆอะครับ
มันแปลกตรงไหน มันก็น่ารักดีเลย คุณไม่ต้องทำผมไม่ได้บังคับผมแค่อยากตามเขาเฉย โอ้ยคำถามสับไปสับมา
ไม่เอาคำตอบนะ ไม่เอาคำตอบ
เออว่ะ
เขาไปไวเขาไปไว
ไอ้เหี้ยถามเยอะเกินถามเยอะเกินอ่ะภูมิตอบไหมภูมิตอบไหม
แบบมันรู้สึกแบบขนลุกขนลุกอะไรครับเวลาทำ
แล้วเวลาเห็นคนทำขนลุกปะ
เฉยๆ
อ๋ออย่างงี้เฉย
อ่
ใช่
ๆอะไรอ่ะ
า
โอเคกลับมาที่อัพครับโอ้โหคำถามวนไปวนมางงไปหมดแล้ว ปั่นจักรยานล่าสุดได้แผลเพราะอะไร ก็ล้มปะ
ไม่ได้ลงเพราะจักรยานด้วยนะลงเพราะมอไซค์
เอาล้มเพราะ คุณขับชนมอไซค์เหรอ
ไม่ใช่ ที่ผมบอกว่าผมปั่นไป10 โลอ่ะผมตะคริวขึ้น
ตะคริวขึ้น
ผมก็เลยบอกว่าขอไปซ้อนมอไซค์พี่ช่างภาพก่อนเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วมันต้องกลับมันต้องไปถ่ายต่อ
เออ เออ
ก็เลยแบบโอเคพี่มาเดี๋ยวผมถือกล้องให้ก็ถือกล้องพี่เขาก็ขับมอไซค์ยังไม่ทันผ่านโค้งแรกเลย
เออ เออ ไปเลย
ยังไม่ทันผ่านโค้งแรกเลยเหมือนมันมีแบบ ที่กั้นมันเผยออกมาแล้วก็
เออ
ขูดไปนึงเซเซเซเสร็จปุ๊บผม ไม่อยากให้กล้องมันตกแน่นอนคือถ้าล้มอะกล้องแตกแน่นอนเลย
อืม
ผมก็เลยรีบกอดกล้องแล้วผม หันไปเห็นต้นไม้เว้ยผมก็เลย
เออ
คว้าต้นไม้เลย คว้าต้นไม้เลย
เฮ้ยนี่คุณเล่น My Stand In อยู่เหรอ
เออใช่ ใช่
My Stand In บางกระเจ้าเหรอ
ใช่นี่ภาพแม่ง slow เลย
บ้าปะเนี่ย
ภาพมัน slow เลย
เขาหลังดูแลตัวเองมึงปล่อยกล้องไปปั๊บ
ไม่ได้เลย
แขนมึงมีมูลค่ากว่านั้น
ไม่ได้เราถ่ายต่อไม่ได้
อ๋อเหรอ
ไอ้เนี้ยขับตามมาขับ
เออ
ใช่
ปั่นจักรยานตามมา
อ๋อภูมิปั่นจักรยานมาแล้วเห็นเหตุการณ์
คือเห็นตั้งแต่แบบว่าเขาขับแล้วเซครับเหมือนสะดุดอะไรเงี้ยมอเตอร์ไซค์เริ่มแบบไอเนี่ยผมก็ในใจนะก็เริ่มแป้วแล้ว
เป็นห่วงกล้อง
<laughs> ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด
เป็นห่วงทั้งหมดเป็นห่วงทั้งหมด
แล้วก็แบบว่าพอเห็นจังหวะที่ล้มอ่ะแล้วแบบภาพที่ผมไม่คิดว่าแบบมันจะเกิดขึ้นคือพี่อัพเขาก็โดดไปเกาะต้นไม้อ่ะ
เออ เออ
แบบเหมือนตุ๊กแกอย่างเงี้ยคือเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
ถ้าผมอยู่ตรงนั้นนะผมถ่ายรูปเอาไว้เลย
พี่มันมี
โอ้โห
เอ้ามีคนถ่ายรูปไปด้วยเหรอ
ที่คือทีมงานนะครับพี่เขา
ทีมงานถ่ายรูปไว้เหรอไม่ไปช่วยวะ
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
เนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ฟังก่อน
คือแบบพอพี่เอาก็เป็นแผลใช่ไหมทุกคนก็เอาก็เป็นห่วงแหละแต่ว่าพอเห็นว่าแบบว่าโอเคมันไม่ได้หนักอะไรเงี้ยคอนเทนต์ก็อยากทำแต่เป็นห่วงน้องก็ต้องเป็นห่วงแล้วก็เดินมาแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างวะแต่สายตาพี่เขาแบบ
เออ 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 เออ
อยากจะเอามือถือมาถ่ายอ่ะเพื่อเป็นคอนเทนต์
มือสั่นแล้วอะกล้องสั่นแล้ว
เออเออเออแล้วถ่ายบ้างแม่ถ่ายบ้าง
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายครับ
โอ้โหเสียดายไม่ได้ภาพสำคัญ moment สำคัญเอาปรบมือให้กับคนรักกล้องคนนี้หน่อย บ้าที่เป่งเลยเขาหลังระวังตัวด้วย มาที่กลับมาที่ภูมิครับวันที่6พฤษภาคมวันเกิดภูมิได้ของขวัญจากพี่อัพหรือยัง
เลี้ยงข้าวแล้ว ใช่ครับ
เลี้ยงอะไรครับ
เลี้ยงตอนไหนวะ
เมื่อวาน
อ๋อ
เมื่อวาน
อ๋อ
เลี้ยงอะไรไปเลี้ยงกินอะไรกัน
กินอะไรนะพี่แจ็ค
อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นโมโบ
หมูอบโป่งปะ หมูอบโป่ง
โมสารฝันน้องหน่อยสารฝันน้องหน่อยเว้ย
พวกไก่ทอดอะไรเงี้ย
เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว
ใช่ครับ
กลับไปที่ภูมิครับ อัพเคยได้รับสายจาก call center มาไอ้นี่มันใครวะเนี่ยกูงง
ใคร พี่อัพป่ะครับ
ตากูลายไปหมดเลยกลับมาที่อัพอัพเคยได้รับสายจาก call center ไหม
ไม่เคยเลยครับ
แล้วคุณตกใจอะไรเขาแค่ไม่ได้รับสาย
ไม่ผมไม่ค่อยรับโทรศัพท์นะ
คุณไม่ค่อยรับโทรศัพท์
ใช่
เขาไม่ค่อยรับโทรศัพท์
คือ
กระจ่างแล้วนะ
คือ Messenger ส่งของแบบเวลาสั่งของออนไลน์เขาน่าด่าผมไปเยอะเหมือนกันนะครับผม
เพราะคุณก็ไม่รับ
ใช่ไม่ค่อยได้รับเลยอยู่ดีของมันก็จะโผล่มาถ้าอันไหนไม่มาผมจะค่อยตามอีกทีหนึ่ง
แล้วคุณได้ของไหม โอเค กลับมาที่ภูมิผมขอใช้สติ
พี่พาด
โดนพี่อัพทุบบ่อยไหม
ไม่เขา
เฮ้ยตอบดีๆตั้งมั่นใจมั่นใจพูดแบบมั่นใจ
ไม่มีครับก็แบบว่า
พูดแบบมั่นใจ
เสียงหายเสียงลง
ก็แบบ ตีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทั่วไปไม่มี
ท่านี้ไม่ใช่ตีแล้วนะ
โอ้ยแซ่เหรอ คำถามสุดท้ายของฝั่งอัพแล้วครับ ที่ไปคำชะโนดมาซื้อลอตเตอรี่มาอยากรู้ว่าคุณถูกไหม
ยังไม่ได้ตรวจเลยครับ
ยังไม่ได้ตรวจเลยเหรอ
ไม่ได้ตรวจเลยครับ
27 ใบ
จริงไหมเนี่ยคุณเอาไหมผมเดี๋ยวผมตรวจให้
ใช่ <laughs>
เอาเหรอพี่น้องกัน
เฮ้ยบ้าเนี่ย
เอาหมดคำถามจากแฟนคลับแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคำถามด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
Katanyu Tonight.